เอาดิ
ไปทีเด็ดป่ะเพื่อนพี่ไปทีเด็ด ไปทีเด็ด
ครึ่งหลังเริ่มนะน้องไอติมครับต้องลงมาทีละลูกนะสนามสองก็ครึ่งหลังเริ่มนะจะได้จบใกล้ๆกันนะเชิญนะ สนามสองเชิญนะกรรมการเชิญนะ โอ้ไป 4-0 ครับฟอร์มดีจริงครับสิงโตทองครับ ไปน่าเสียดายที่ ไปพลาดแมตช์แรกๆนะฮะโอ้โห มีไปเสมอ1แพ้1ฮะ น่าเสียดายตรงนั้นนะฮะแมตช์แพ้นี่ถ้าจะไม่ผิดแพ้เอ120หรือเปล่าฮะ นะนั่นแหละฮะคือจุดเปลี่ยนไม่อย่างนั้นป่านนี้นี่โอ้โหไปชนะไฟติ้งได้นี่รู้เรื่องเลยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยต้องมาลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายกับหมูติดมันด้วยนะต้องให้หมูติดมันนะครับ ต้องพยายามที่จะเอาชนะนะฮะทางด้าน ไฟติ้งให้ได้นะลองอาชีพนี่ฮะ อาชีพเป็นให้เหล้ากับเลดเลเบอร์มาสักกลมหนึ่งที่ขำๆมันวิ่งกันไส้แตกพวกเหี้ยเนี่ย <laughs> สนามสองเริ่มเลยแล้วกันนะเริ่มเลยครับเดี๋ยวมันจะเลทกันเยอะ
เข้ากลางด้วยจ้าจ้าเข้ากลางด้วย เจมส์ลงช่วยเจมส์ ขี่มาขี่มาตั้ม อ้นไก่ยังไงได้หน่อยอ้น ตัวเจ็บตัว
หมายเลข11ครับ เปิดลูกนี้โดนสกิดนิดนึง หนีมาได้ฮะ จะสวนนะฮะ แทงขึ้นมา ตั้งกันใหม่ครับที่แนวรับมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ แทงขึ้นมาฮะ ดูไว้ตอนนี้ ทางด้าน สิงโตทองยังครองบอลอยู่ครับต้องเลี้ยงหนีคือหลัง เหลือ15 นาทีเท่านั้นนะฮะยังถ่ายบอลแล้วดูน้องไอติมวิ่งบี้ทุกคนเหมือนกันนะ คู่ต่อไปครับสนามที่1ครับ X ทีมกับกำแพงเพชรครับสนามที่2จะเป็นในส่วนของทางด้านวิเชียนสตีลแอนด์กอน จะเจอกับทางด้านลูกทุ่งเจริญพันธุ์เตรียมพร้อมเลยนะครับ บอลเหลืองชนเหลืองอีกแล้วนะก็เตรียมใส่เอี้ยมกันนะฮะ ต่อมาทางขวาลูกนี้แล้วครับโอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับ
ไปเตรียมลองด้วยเตรียมเข้าไปลองข้างในเลยเยี่ยม ไปไปเยี่ยม โอ้ย
แม่แล้วไป 5-0 แล้วไม่น่ามีปัญหาวันนี้3คะแนนนะครับ จะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับอย่างน้อยๆก็ประมาณ3ชั่วโมงครับ จะนำเป็นจ่าฝูงอยู่3ชั่วโมงและรอดูไฟติ้งที่จะเจอกับหมูติดมันในค่ำคืนนี้ แหมทำเป็นเล่นนะฮะ หมูติดมันนี่ดูแล้ว อันดับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ หมูติดมันนี่ที่4นะฮะโอ้โหทำเป็นเล่นนะครับ แผงขึ้นมาลูกที่ติดอย่างบอลด้านน้อยติด ตอนที่หมายเลข11ตอนนี้เจ้าเชี่ยวก็ถอดตัวเองออกมาแล้วนะครับตอนนี้ช่วยทีมอะไรไม่ได้อ้าวโหโมงสกัดไว้11 นาทีนะ โอ้โหยิงนี้ super save ครับ super save ต้องเคลียร์ทิ้งฮะ ออกข้างมา จอนี้ก็เป็นลูกทุ่มนะครับทางด้านทีม น้องไอติมฮะทุ่มเข้าในมานะฮะ เร็วๆนี้นะกับสนาม Thaitae แห่งใหม่นะครับ Thaitae CK Stadium นะซอยเอกชัย131นะครับ ในปี2ปีแรกนี่จะเปิดกิจการด้วยสนาม3สนามไปก่อนนะครับเป็นสนาม7คนในร่มนะฮะ และอีกไม่เกินภายใน2ปีเราจะเพิ่ม สนาม7คนในร่มเพิ่มมาอีก 2-3 สนามแน่นอนนะครับต้องการจะทำให้ใหญ่ที่สุดในฝั่งธนนะครับ
ถ้าเทียบนะถลอกเลย
โอ้โหมีสกอร์นะฮะทางด้าน SG2 ครับไล่มาเป็น1-3นะสนาม2
แต่งมัน
เหลือ8นาทีนะมี 5-0 ลูกนี้แตะมาทางขวาอย่างได้ไหมไม่ทันครับ วันนี้สนามลื่น control บอลก็ลำบาก บอลตกพื้นก็ฉลับ จังหวะสไลด์ก็ลื่นระวังแถมบอลยังหนักด้วยนะครับบอกก่อนอมน้ำน่าดู ใครเกรงหัวหม่งไม่ดีมีสิทธิ์คอหักตายห่านะฮะ
ไอ้รถเอ็มแบบ เอ็มรุ่นเอ็มแม่งหน้าบ้านผมเพิ่งหายเมื่อวานนะเปิดกล้องขึ้นไปเจอเลย อันนี้เก่าอ่ะเอ็มอีกอ่ะ หายเฉยเลย เป็น หายเฉยหน้าบ้านเลยข้างบ้านเลยล้มด้วย ข่าวเปล่า เจ็ดสองนี่แหละ
7 นาทีสุดท้ายอะ จะมีการขอเปลี่ยนตัวสำหรับทางด้านน้องไอติมครับ
ตามแน่
กลางด้วยกลางด้วย
พี่เขียวนำ ไป
ไป
เฮ้ยเจม
การ
โอ๊ย
เผาหัวดีแล้วเหรอ
ใส่ดีแล้วเนี่ยใส่ดีแล้วเนี่ย
เข้าไปในกรอบเขตโทษเลย เข้าไปในกรอบเลยยิงให้ตรงกรอบก่อนเจม
หาโฉบเลยเลย เลยเลย สี่นี่ว่าบอล นี่ไง เหลืองจะเหลืองวะ
มีอะไรตรงมา